มาค่ะวันนี้ ถึงเวลาที่สำคัญแล้วนะคะที่เราจะทำหมูกรอบนะคะเราก็ได้หมูมา ประมาณ เกือบหนึ่งกิโลนะคะตัวนี้เนาะ แล้วก็สามชั้นแบบนี้เลยนะคะ แบบบางเลยนะคะแล้วก็เนื้อเยอะนะคะแล้วเรามา ทำเป็นสองท่อนเนาะเดี๋ยวมันจะใหญ่เกินไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขั้นตอนการต้มค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่หมูลงไปค่ะ ใส่ด้านหนังลงไปนะคะ เราจะต้มไว้อยู่ที่ยี่สิบนาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ได้เวลาแล้วนะคะยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นมาเลย เราจะเอา ด้านด้านที่เป็นเนื้อนี่ก็ไม่ได้สุกมากนะคะก็ไม่ได้สุกเลยแหละ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะอบนะคะตัวนี้เราจะเอาด้านหนังขึ้นแล้วเราก็จะ จิ้มนะคะจิ้มจิ้มจิ้ม ด้วยส้อมนี่แหละ เสร็จแล้วเราก็จะมาบั้งนะคะบั้งให้ เขาหั่นง่ายนะคะ เอาประมาณนี้เนาะ ถึงตรงประมาณเนื้อนะคะผ่านตรงชั้นมันไป ก็จะเอาเกลือ โรย ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่ามันเค็มแล้ว แล้วเราก็จะเอา น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่เลย เอาละค่ะ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญแล้วนะคะ เราก็จะมาอบ หมูกรอบกันค่ะ แล้วก็ใช้ หม้ออบลมร้อนนะคะ แล้วเราก็จะเอา หมูที่เราแช่ น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่เกลือนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ตอนที่เราต้มนะเราใส่เกลือเข้าไป เยอะแล้วนะคะ เราก็จะเค็มแล้วเนาะ เพราะว่าเราจะเอามาทำกะเพราหมูกรอบนะคะ เราไม่ได้ ทานเลย เดี๋ยวมันจะมีเครื่องปรุงอีกนะคะ คราวนี้เราก็จะใส่ลงไปค่ะ เปิดไฟนะคะ สูงสุดเลยเนาะ สองร้อย อยู่ที่สามสิบนาทีค่ะ ก็สูงสุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยแอบมาดูนะคะ สักประมาณ ยี่สิบ นาทีเราแอบมาดูครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะคะ ก็มีการปุ๊บปะปุ๊บปะกันเป็นเป็นช่วงๆนะคะ อ่า ราคาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ชึ้ง เห็นพร้อมกันเลย โอ้ ว้าว น่าอร่อยมากเลยค่ะ อือหือ อื้อหือ น่าจะกรอบแล้วนะคะ น่าจะกรอบแล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมา หั่นนะคะ แล้วก็ เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ กรอบ กรอบค่ะ ยอดเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมานะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ